ครั้งที่สี่แล้วผมมา
อ๋อแล้วคุณอา <coughs> มีที่ดินเยอะหรือเปล่า
มะขาม100 ไร่
300ไร่เหรอ
มะขาม100 ไร่
มะขาม100ไร่เหรอที่ไหนอ่ะ
ที่ข้างบนคลอง จิตครับ เพชรบูรณ์จิต
เหรอ มีหน้าคุณอาผมรู้เลยว่าคุณอารวยมากนะอย่างนี้เราก็ต้องเพิ่มหน่อยดิมะขาม100ไร่เราเปลี่ยนมะขามไหม
ไม่ได้มะขามผมเยอะเลย
<laughs> มะขามแบบใหญ่แล้วใช่ไหม
ของอำเภอเลยผม
อ๋อ
ได้เอาไปถวายพระเทพกับที่พระเทพแล้ว
มะขามหวานเหรอ
ขามหวานเพชรบูรณ์ของผมมันติดเขาไม่กีฬานะผมรับประกันเลย
โอ้โห โอ้โหแสดงว่ามันอร่อยมากเลยนะ
อร่อยมาก
โอ้โหแสดงว่าดั้งเดิมนี้ปลูกมะขามมาตั้งแต่ต้นเลยมั้ย
ทำไร่ก่อน
อ๋อ
ทำไร่มันก็ไปคิดมาก็เลยใส่
มีหน้ามาซื้อพระได้เยอะอ่ะ รวยอ่ะ
มันชอบไง
เออ ถ้าคุณอาฟังผมนะ คุณอาซื้อพระนะถ้าคุณอามีตังค์นะคุณอาซื้อพระดีๆนะแพงนะ ไม่ขาดทุนนะผมบอกให้ ซื้อดีๆนะ
ผมว่ามันดีแล้วเนาะ
<coughs> ซื้อองค์เดียวแบบ พระแท้ก็ซื้อแพงๆไปเลยเบื่อปุ๊บก็ ขายได้อย่างเงี้ย แต่ซื้ออย่างนี้เยอะเบื่อขายไม่ได้คนที่มาขายมันไม่รับซื้อนี่ ลองเปลี่ยนดูผมเงินยังอยู่ด้วย
ตกลงไม่ใช่สักอันเลยใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ไม่นิยมเลย
ไม่รู้เหมือน
ใช่
แล้วอย่างเอาโน่นตีกรรมการไม่หลอกว่าพิมพ์มันเนาะ
โอ้ไม่ใช่อะดิ
ไม่ใช่
ปู่ทิมมาเล่นง่าย ซื้อไปเลยองค์หนึ่งไม่แพงก็เยอะแยะปู่ทิมอ่ะ องค์หนึ่ง 30,000 50,000 100,000ก็มี เนาะ
พูดเรา
ซื้อดีๆซื้อแล้วเบื่อก็ขายได้ราคาขึ้นก็ได้กำไรแต่ถ้าเกิดซื้อไม่มีคุณภาพอ่ะเนาะมันจะเบื่อมันก็จะไม่ได้นะ
ตามท่านตลอด ตัวนี้ก็มีไว้องค์นี้ผมงานอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ อ๋อจริงเหรอครับ ครับ
เห็นไรของไอ้
มาเถอะ ผมรู้เลยคุณอาแบบเป็นคนแบบนั่นน่ะถ้าไม่มีฐานะเช่าอย่างนี้ไม่ได้หรอก
พ่อเดิม
ผมรู้เลย แล้วที่เช่ามาหลายรอบแล้วด้วย คุณอาอันนี้ นะถ้าคุณอามีอะไรก็เชิญนะเกี่ยวกับเรื่องพระก็มาได้เลย
อันนี้ไม่เอาเรื่องนี้ไอ้
ไม่นิยม
โคตรพระ
อันนี้ต้องไปใส่ตลับทองห้อยสักองค์
นึกว่าจะมาขายคุณโคตรได้ไม่โชว์
ใส่ตลับทองห้อยสักองค์ใส่ตลับทองสัก100 บาท
โอเคคุณพ่อขอบคุณมาก
นะขอบคุณขอบคุณ นะเท่าแก่มะขามหวานนี่เอง
ไล่ทับตะวันนะไล่ทับตะวัน
ทับอ๋อทับตะวันโอเค ขอบพระคุณนะ
ครับ
คุณอานะ
ถ่ายรูปสักหน่อยถ่ายรูปไปให้ทางโน้นดูหน่อย
ได้เลย